สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เย้ กลับมาพบกับเนลอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานน้องก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่น้องไม่ยอมทำคลิปไม่ยอมลงคลิปเลยนะครับ เพราะว่าติดปัญหาหน่อยนึงนะครับ อาจจะเป็นกิจกรรมที่โรงเรียน ปีใหม่ หาข้ออ้างไปวันๆนะครับ ก็วันนี้นะครับกลับมาครับพร้อมกับเกมสยองขวัญเป็นแนว Survival นะครับก็คือเอาชีวิตรอดมีภารกิจให้ทำอย่างนี้นะครับ ซึ่งอาจจะไม่เคยเล่นมาก่อนหรือเปล่านะครับจะบอกว่าเกม Home Sweet Home Survive เนี่ยคือออกมานานแล้วล่ะเพิ่งเอามาเล่นก็เพราะว่ามันเพิ่งมันมันลดราคาปีใหม่อ่ะเออมันเหลือสิบสามกว่าบาทก็คือเห็นแล้วแบบว่าต้องหยิบต้องจับอ่ะเออต้องซื้อให้ได้อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งที่หายไปพันปีนะครับตอนนี้ก็นอนตายเป็นฟอสซิลอยู่ในห้องแล้วนะครับตอนนี้ อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นน้องกลับมาแล้ว เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นโหมดผู้รอดชีวิตนะครับ ซึ่งเราจะเริ่มจากการเป็นน้าเป้ก่อนละกันน้าเป้ซึ่งเป็นรปภนะครับเนลได้เพิ่มทักษะนะครับ หยุดพักกับประตูกระแทกเข้ามา เดิมอยู่แล้วเนี่ยน้าเป้จะมีทักษะคือยามไม่เหงา ก็คือสามารถมองเห็นออร่าของผู้รอดชีวิตคนอื่นได้นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับว่าเนี่ยจะเล่นเก่งหรือเปล่า ไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยพี่พี่ต้องแบบว่าออกจากนิวรณ์ให้ได้เออพี่ต้องฆ่าผีได้เอาไว้ก่อนเรื่องนั้น <laughs> เอาแค่แบบว่าเปิดของเป็นพิธีเป็นไม่เป็นตัวถ่วงของเพื่อนก็พอแค่นั้นครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับไปกันเลยปิ้วโอเคครับมาหน้านี้นะครับก็จะให้เรากดพร้อมนะครับหรือว่าใครอยากปรับแต่งอะไรอื่นๆก็สามารถปรับแต่งได้เลยนะครับตรงปรับแต่งนี้แต่เราทำมาเรียบร้อยแล้วก็จะพร้อมเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูว่าหุ้ยนี่เราผู้ชายคนเดียวเหรอเนี่ยฮะที่เหลือเป็นผู้หญิงหมดเลยแล้วแบบเอ้ยเราเป็นผู้ชายเราก็ต้องดูแลผู้หญิงหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งไม่มีทางเป็นจริงนะครับเพราะว่าเราก็จะแบบว่าเฮ้ยเธอเธอต้องดูแลเราด้วยนะอะไรอย่างนี้นะครับก็ภารกิจของผู้รอดชีวิตนะครับก็จะมีหาของทำพิธีทำพิธีให้ครบสามพิธีนะครับแล้วก็เลือกว่าจะออกจากนิวรณ์หรือว่าจะกำจัดผีนั่นเองครับโอเคมาในแมปของป่าโกงกางนะครับปึ๊บมามาเลยอย่าเพิ่งโผล่เด้อพี่ขอก่อนนะใจเย็นๆอย่ามาอื่นนะอย่ามาอื่นแถวนี้เด้อต้องหาอาวุธติดตัวไว้ก่อนไม่ได้อ่ะกับดักสายสิญจน์ก็เดี๋ยวห้อยไว้ตรงนี้เลย <laughs> ห้อยห้อยว่าซ่านะใช่สายสิญจน์เขาว่าห้อยเลยเหรออุ้ยเสียงผีมาแล้วอ้ายเสียงผีมาแล้วว่าน้องอยู่ตรงนี้ปะวะบอเดอร์อย่ามาเด้อเฮ้ยนี่ตกใจเฮ้ยได้ทูบแล้วไปเลยไปเลยไปเลยไอ้เสียงมาแล้วเฮ้ยเอากดผิดเฮ้ยเฮ้ยมันมาไหมอะเฮ้ยเฮ้ยไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว ขออนุญาตไปช่วยดวงวิญญาณเพื่อนก่อนนะครับ อุ้ยโดนกำจัดไปแล้วสองคน มาแล้วมาแล้วค่ะเฮ้ย โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นนะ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 อย่าเด้ออย่าเด้อล่ะอย่าเด้อล่ะ รีบลงออกกันเลยจ้าแม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอาดวงวิญญาณเพื่อนก่อนเอาดวงวิญญาณเพื่อนไปสวดก่อน อุ้ยมามาทางนี้อะมาแล้วอะ เฮ้ยอย่าเพิ่งเด้ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหมดแรงนะเป้นะเป้ต้องไปก่อน อ้าย อุ้ยโอ้ยยังไม่หยุดยังไม่หยุดเอาเอาเอาเออเออเพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ้ย อย่าเพิ่งมามาตรงนี้ได้อย่าเพิ่งมาอย่า อุ้ยไม่ทิ้งก่อนวะ ทิ้งวิญญาณก่อนทิ้งวิญญาณก่อนทิ้งวิญญาณก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆไอ้ไม่ได้ หยิบไม่ทันนะ อ้าตรงนี้ก็ไม่ได้อ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตบไม่ เฮ้ย นาเป้เสียงนาเป้อะเสียงหอบปาเป้อะ มันทำให้ผมคิดลึกนะ เฮ้ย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 ไม่ทันเฮ้ยไม่ไม่ทันเฮ้ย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  เอ้าเมื่อกี้ไม่ได้หยิบไม้หรอวะ เฮ้ย ไปแล้ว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 อย่าเพิ่ง มีตู้เอาตู้แอบไหนตู้แอบนู่นแต่แอบตู้ก่อนขอแอบตู้ก่อน ยังไม่พร้อมค่ะเดี๋ยวน้องมา มาป้าเหรอ เดี๋ยวจะจัดให้กลายเป็นหมาวัดเลยจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับถึงแม้เราจะไม่ค่อยทำพิธีแต่เราก็อยากจะช่วยเพื่อน ใดๆคือเข้าตู้ก่อนเลยกลับเข้าตู้อีกแล้วกากจังเลย ขออนุญาตไปเก็บดวงวิญญาณเพื่อนแล้วกัน เสียงมันน้องมาเสียงมันน้องมาเสียงมันน้องมา เฮ้ยใดๆใดๆคือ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 สวดก่อนเร็วแล้วอ้ายน้องมาแล้วอ้ายน้องมาแล้วเร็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 วมาแล้วเฮ้ยมันจะเสร็จอยู่แล้วอะ เฮ้ยทำไมใจร้ายอะ เฮ้ยทำไมเราใจร้ายมากเลยอะ นี่ปิดอัดหน้าแม่งเลยปิดอัดหน้าแม่งเลยจ้าแม่ เฮ้ยมาทางนี้อ้ายโอ้โหอะไรวะตายอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเอ้า
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง
ไอ้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว เดี๋ยวเพิ่งให้น้าแป้นี้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งหนูให้น้าหนีก่อน มึงอย่ามามานะมึงอย่ามาทางนี้ โอ้เห็นได้ไงวะ
ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง
โรงพยาบาลตึกบีโอเคมา เฮ้ยแมปแมปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยเล่นแบบนี้ครั้งแรกนะเนี่ย ปกติเล่นตึก A ปะน่าจะตึก A อะแต่นี้ตึก B คือแบบครั้งแรกเลยอะ อาจจะทูบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว เอาเอาอยู่นู่นอยู่นู่น <laughs> ตกใจเสียงเฮ้ยมาเปล่าวะ อย่าเพิ่งมาเด้ออย่าเพิ่งมาเด้อลูกเด้อเออให้พ่อทำพิธีก่อนแล้วลูกค่อยมาเพื่อเรื่องไอ้หมาวัด เฮ้ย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 ไอ้เฮ้ย เฮ้ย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  เพิ่งมาเด้อลูกเด้ออย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาไอ้ไอ้วิ่งวิ่งเอาวิ่ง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 วิ่งเหมือนว่างอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไป หนีก่อนเลยหนีก่อนเลยหนีก่อนเลย อย่าเพิ่ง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  โอ้ยจบแล้วก็อีหมาวัดเดี๋ยวก่อนกูเจอมึงทุกรอบเลยอีหมาวัดมึงใช่ไหมมึงฆ่ากูทุกแมปที่ผ่านมาใช่ไหม โอเครอบนี้นะครับเนลขอเปลี่ยนตัวนะครับเดี๋ยวเราจะมาเป็น เอ่อ เจนกันดูบ้างนะครับเพราะว่าเนลเคยเล่นเจนแล้วเนลเอ่อเนลคิดว่าเจนนี่น่าจะ พอแบบว่าอันนี้ได้นะครับ
ป่านนี้เมียที่บ้านถือสากรอแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> ป่านนี้เมียที่บ้านถือสากรอแล้วนะครับน้าเป้ใจเย็นๆนะครับซึ่งจะบอกว่ารอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วครับประเดิมด้วยคำว่าคำว่าปวดฉี่นะครับ ไม่ไหวแล้ว น่ารักน่ารักเออแบบนี้น่ารักดีอ่ะชอบแบบนี้จังเลย เฮ้ยเฮ้ยเสียงตาเอกอ้าย พี่เอกมา เสียงพี่เอกแกแกเสียงพี่เอกเหรอโอ้ยฉันเขิน <laughs> เล่นเกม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 จ้าเล่นเกม เฮ้ยมาเฮ้ยมาแล้วหรอมาแล้วหรอ อยู่ตรงไหนวะ โอ้โหแล้วก็จะได้โอ้โหเร็วๆเธอเจนเอ้ยเจน เจนเร็วๆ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 เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วตาเอกมาแล้วตาเอกมาแล้ว ใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆ ใจเย็นเด้อตาเอกตาเอกอย่าเพิ่งมาเด้อ เสียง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 ลุงฮาร์ดนี่แบบโอ้ my god เรียกว่าเสียงกระชากใจนะครับ เฮ้ยได้กับตะปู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  เฮ้ยมาตะอ้าวเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ไปตาเอกตาเอก เอาเลยตาเอก เฮ้ย ตาเอกอย่าเพิ่งตาเอก
เมื่อกี้ใครสั่งซิอยู่
เฮ้ย ตายตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยตายแล้วอ่ะ สู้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 เจนเจนหนึ่งเจนหนึ่งเธอต้องช่วยเจนสองให้ได้นะ ใดๆก็คือ ประตูพังแล้วอะ อุ้ยอืมเฮ้ยมาแล้วตายมาแล้วไอ้เฮ้ยไม่ทันนะ ไม่ตายเองจะทำผมตายไม่ไม่ไม่อ่ะ พี่เขาหนีไม่ทันเลยตายเอง ตายเองจะทำนอน เออ เออ เอาแต่เขาสู้ไม่ได้เลยตายเอง โอ้โหอะไรวะ โอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ ไม่อยากจะพูดเลยคือแบบเออตายคนแรกทุกรอบเลยอะอ่ะก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ โอ้ย เออเอาใหม่เดี๋ยวแก้ตัวใหม่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้ามาแก้ตัวใหม่นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นิวด้วยนะครับแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะอันนี้ก็มาเล่นให้แบบว่าเออพอจะเป็นวิธีนะพอจะแบบว่าซ้อมๆไว้ก่อนเดี๋ยวรอบหน้าเอาจริงแล้วนะครับโอเคถือว่าวันนี้นะครับได้เจอตาเอกก็อุ่นใจแล้วนะครับ เขินเขินเขินเลยต้องตายไงเออ เดี๋ยวพยายามหาเกมหลายๆเกมมาเล่นเนาะก็ช่วงนี้ก็ น่าจะว่างแล้วแหละน่าจะกลับมาอัพคลิปปกติแล้วนะครับก็ไว้เจอกันนะครับคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บ